I'm glad you came.
สวัสดีครับผมมาวานะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้ว ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ก็ มาทำอีกหนึ่งคลิปแล้วกัน On My Own นะครับ เอ่อ จะขอเล่นต่อนะ ลองเล่นเองดูแล้วแหละ เริ่มจะจับทริคอะไรได้ นิดหน่อยแล้วนะครับ ในแคมป์ เอาเป็นที่ใหม่นะครับ มันจะมีอยู่สี่ที่เอง แต่ยากยาก เอาทำไมมาไม่ได้แล้ว โอเค อันนี้ก็ได้ คือตอนนี้เล่นไม่ตายแล้วนะครับ เอ้า อ๋อ พลังงานหมดนะครับ Have to เอาตายหรือเปล่าเนี่ย โอเค พลังงานหมด กำลัง ฤดูหนาวกำลังจะเข้ามานะครับ มีธนูแล้ว ขอกินอาหารก่อน เพราะว่า เริ่มมีอาหารเยอะอะ เพราะว่า โอ้ย อ๋อ สาม อ้าว กดกินซะงั้น อ๋อ ยังหนีอยู่นะครับ นึกว่ามันจะไม่หนี มาถึงเนี่ยให้สร้างสแนร์เนี่ยเยอะๆเลยนะ สงสัยลูกมัน คือผมเอา เอาหัว เอาพ่อมันมาทำไอเนี่ย เต็มนะ เอาอะไรไปเก็บหน่อยดีกว่า หนังกวาง หนังกวางทำเสื้อ ทำเสื้อนะครับ เออ ต้องนอนก่อนนะ น่าจะเข้าฤดูหนาวแล้ว อืม คำคมเนี้ยเยอะมากเลยนะ ที่เล่นมานะครับ โอเค ฤดูหนาวแล้ว สแนร์จะสำคัญ เพราะว่ามันจะล่าอะไรได้เยอะกว่านะครับ กวางไม่ค่อยมีแล้ว เอ้ย กระต่ายนะครับ โดนกินหมด นี่สแนร์ที่โดน <coughs> เออมันเหมือน มันเหมือนเราเข้าป่าจริงๆนะ คือตอนแรกเราก็ตัดไม้ใกล้ๆใช่ไหม สัตว์ป่ามันก็ยังเยอะอยู่นะครับ พอไม้ใกล้ๆหมดอ่ะ สัตว์ป่ามันก็เริ่มร่อยหรออ่ะ เราก็ต้องไป ไปเรื่อยๆนะครับ ไปไกลๆเงี้ย สนุกนะ เออ มีธนู ลูกธนูแล้ว เดี๋ยวมันต้องยิงให้ดูนะเอ้ย อ้าว ลูก ลูกไม่มีนะครับ เนี่ย ถ้ามันยังส้มๆอยู่เนี่ย ก็จุดติดได้ตลอดนะ ถ้า ถ้าเรายัง ยัง ไม่ปล่อยให้มันดับอะนะครับ เออ ไม่ตายนะ คิดว่าจะตาย เออ ของไปเก็บก่อนดีกว่านะครับ ของมันเยอะ เดี๋ยวจะไปตัดล็อก แล้วก็หาฟีเจอร์นะ เพื่อจะมา คราฟลูกธนูนะ นี่มีหัวลูกธนู เออ ไปหาไอ้นี่ด้วยนะครับ เอ่อ หาฟรินต์นะครับ อืม ไม่มีนี่สิ ลูกธนูอ่ะ ไม่งั้นก็ฆ่ากวางได้แล้วนะครับ โอ้โห เต็มเลย เนื้อกวางนะครับ ถึงแม้เราจะเข้าบ้านนะ แต่เราก็ต้องจุดไฟนะ ไม่งั้นมันจะแบบหนาวอ่ะ แต่ไม่ถึงตายนะครับ แต่ energy มันจะไม่เพิ่ม อันนี้คือไม่ได้อ้างอิง จากวิกินะ ที่ลองเล่นมาดู เนี่ย ดู energy ขึ้นเต็มนะครับ ถ้าอิ่มอะไรเงี้ย อ่า สแนร์อันนี้นะครับ สแนร์สำคัญกว่าจริง โอเค เดินดูก่อนเนาะ ถ้ายังกลมๆใหญ่ๆอยู่เนี่ยก็ยังไม่เป็นไรนะ แต่ถ้า มันเล็กๆอ่ะ แสดงว่า แสดงว่ามันไม่ติดละ อืมเดี๋ยวเจอกันนะพี่กวาง เออแสดงเนี้ยไอ้นี่ติดด้วยนะ นอกจากนอกจากไอ้ กระรอกอะ หมาป่าติดด้วย เออ หรือฤดูหนาวไอ้นี่มันไม่ออก เดี๋ยวอ๋อนี่ไงฟลิน โอ้กวางเยอะเชียว ฟลินเอามาฝนกับ หินนะครับ เอามาใช้กับฟินหิน แล้วจะได้เป็นหัวธนูแต่ผมต้องมีไอ้นี่อีก เอ่อ นี่นี่เจอแล้ว feather นะครับ feather เพื่อจะได้ เอ่อ ทำเป็นหางของลูกธนูนะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ อีกอย่างหนึ่งที่จะทำ ก็คือผ้าห่มได้จากขนของ เอ่อ โอ้ยนอนกลางทางนี้ energy ลดเลยนะครับ ไม่ขึ้น ก็ถ้าใครมาเริ่มเล่นน่ะ ให้ให้เก็บไอ้ดอกอ้อมอ้าว มันมาตรงนี้เหรอ อี โอเค วิธีทำก็คือ เอ่อ เอาหินนี้ นะครับ กับอันนี้นะครับ มันก็จะได้หัวนี้มานะ พอได้หัวนี้ปุ๊บ ก็เอาหัวนี้ ใส่กับสติ๊กหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ขนนก จะได้เรียบร้อยนะ ซึ่งถ้าเรายิงไม่ถูกเนี่ย เขาก็จะ ไอ้นี่ให้อ่ะนะ กินอาหารหน่อยดีกว่า แล้วก็นอนนะครับ แบกริล แบกริลก็ไอ้อะไรผจญภัยสุดขั้ว อืม ที่ อย่าไปทำตามแล้วกัน ถ้าทำตามใจหานะครับ โอเค โอ้ใช้ไม่ได้เลย ตอนนี้สัตว์คงเริ่มน้อยแล้วนะครับ ต้องหาสัตว์ที่ไกลขึ้นนะ เดี๋ยวไปหากวางยิงให้ดูนะครับ กวางจะได้หนังแล้วก็เนื้อนะครับ เนื้อกวางกินทีเดียวก็ อิ่มแบบ อิ่มเยอะอะ ความจริงฟินเนี่ยทำโบโบดิวได้ด้วยนะ โบดิวอะโบไฟอะเอาไว้ เอาไว้จุดไฟนะครับ เราไม่ต้องใช้ไม้ขีดนะ เดี๋ยวถ้า energy เหลือสองขีดก็ ขออนุญาตเดินกลับนะครับ ไม่งั้น จะตายเอานะ ไม่ใช่จะตายอ่ะ จะจะเหนื่อย นี่ไง เรียบร้อยนะครับ ยิงง่ายจัง แต่มันยิงเสร็จแล้วมันไอ้นี่เลยไง ไอ้ไอ้ ไอ้นี่เราเสียไปเลยอ่ะ ก็ต้องมาตัดไม้อีกอ่ะ ไปไป น่าจะถึงนะครับ ไม่ถึงนะ สลบ ฟ็อก อ้าว สงสัยฟ็อกติดกับดักนะครับ ฟ็อกสเลเยอร์ขึ้นนะ โอเค กินอาหารก่อน อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บนะ แล้วอย่างนี้ คือ ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเกม Android นะครับ มันก็แค่นี้แหละ มันน่าจะออนไลน์แล้วเอาเสื้อผ้าไปขายได้นะครับ แลกเป็นอาหารนะ โอเค นี่นี่นี่ ฟอกฟอก เห็นไหม แล้วก็ เนี่ยนะครับ รอดมาได้ เอ่อ ความมันของมันก็คือว่ามันมีอยู่สี่แมปที่ ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าคิดว่าโอเคแล้วคุณ อันนี้ เป็นตัวอะไรอะ อ๋อกระรอกอยู่บนต้นไม้นะครับ ใช่ปะ ใช่ ว่า เอ้ย อันนี้ไม่ ไม่ตับไม่ติดเลยนะครับ เพราะว่ากระต่ายแถวนี้มันหมดแล้วอะ อ้าวเหนื่อย ขอโทษ มองไม่เห็น มันเหมือนที่เหมือนเกมที่แบบ โอ้ เล่นง่ายๆอ่ะ แต่โอ้โห จริงๆนะกินอาหารก่อนจะตาย I gonna die โอเคนะครับ เอาอาหารไป ทำก่อนนะ โอ้ยแต่นอนก่อน พลังเราก็ขึ้นไม่เยอะนะ เพราะว่า เราไม่ได้จุดไอ้นี่ สี่ ห้า สี่ห้า I not hungry นะ อะไรเนี่ย มึง hungry อยู่นะ มึง hungry นะ มึง hungry นะ มึงรู้ไหม ทำไมมึงบอกว่ามึงไม่ hungry ย้อนแย้งนะมึงอ่ะ อ๋อ กินไปแล้วหรือเปล่า หรือทำร่วงอยู่แถวนี้ อ่า นอนก่อนดีไหม นั่นอ่ะ โอ้ เนี่ยไม่ติดละนะ โอเค เอาไม่ใช่สิ เอาไป Open World ก่อน เอาเข้าบ้าน เออ ไป Open Map นะครับ ไปได้ยัง อ่า โอเค ไปได้ละ You are ready to choose อ่า โอเค เราก็เดินไปนะ นี้จะตกปลาได้นะครับ แต่คิดว่าการตกปลามันน่าจะ เสียพลังงานนะครับ นอนก่อน ของน่าจะมาเดิม แต่ก็ไม่เป็นไรก็หาใหม่เอา อ่า โอเค โอ้ของไม่เท่าเดิมนะครับ ของ ของไม่ใช่ไม่เท่าเดิม ของเดิมไม่มา ได้แค่ที่เรา เอาเอาติดตัวมานะ โอเค เก็บทำสแนร์ก่อนนะครับ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะแบบแมปนี้ถ้าเดินไปทางขวาเนี่ยจะเจอ ที่ เอาไว้ตกปลานะครับ แต่เราต้องสร้างเบ็ดก่อนนะครับ เบ็ดเราอยู่ในนี้ เราต้องคราฟเบ็ดให้ดูก่อน ตัดไม้เอาพลังงานหมดนะครับ น่าจะ พลังงานเต็มนะ เดี๋ยวตัดไม้คราฟเบ็ดให้ดูนะครับ แล้วก็ ไปตกปลากัน พลังงานเต็มเลย ต้องมีหนอนด้วยอ่ะ ไม่มีอ่ะ หรือต้องไปหาแมปที่แล้ว อือหืออยากเดินไปแต่เสียพลังงานนะครับ ครับเบ็ดก่อนนะครับ อ๋อใช้สตริง แล้วก็ กิ่งไม้นะครับ ถ้าใช้ตัวนี้ มันก็จะได้เบ็ดมานะ เอ่อ เอ่อทานอาหารก่อนนะครับ กินก่อน สวัสดีนะพังกรี นอนก่อน เออ คนจึงอยาก อยากจะ ก่อไฟก่อนนะครับ เออ เสียงเบาๆก็ขอโทษนะ เมื่อกี้ถอยหลังไป ปากมันต้องชิดไมค์อ่ะ ชิดแบบชิดอ่ะ ไม่งั้นเสียงมันจะเบาเลยนะ อ้าวหนาวแล้วนะครับ ตกปลาได้ไหมอ่ะ อ้าว ตกปลาไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราไม่มี earthworm นะครับ fail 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 มีปะ ไม่มีนะ ไม่มีจริงๆด้วย แล้วน้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งนะครับ I fishing hole at อ้าว ทำได้ด้วยนะ นี่ เออ ขุด ขุดได้ เออ ได้แล้วเนี่ย Tap to shop hole เออ ได้ แต่ว่าเราไม่มี เออ earthworm นะครับ ไส้เดือน โอ๊ต earthworm ถ้าใครไม่รู้จัก อืม แย่เลยนะครับ ยังดีนะที่อาหารผมเยอะอะ เดี๋ยวครับ สแนร์มา รู้ไหมมันไปอยู่ตรงไหน มันไปอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ <laughs> มันตก มันตก เอ่อ มี สแนร์หนึ่งอันนะครับ อ๋อ ใช้ไม้สองอันนะครับ ใช้สติ๊กสองอัน นอนก่อนแล้วกัน กินอาหารนะครับ อืม ก้อนหินเก็บไว้ก่อนนะ ความจริงคือเขาให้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 ลากอะให้ลากค้างอะนะ อ่าต้นใหญ่ๆมาเข้าโอโอเคมีเลนเตอร์ด้วย ต้องดูสแนร์ไปเอ้ยต้องดูไอ้ พลังงานไปด้วยนะครับ ต่อไฟกันดีกว่า ได้สามนะ โอเคครับ อืมตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ ดักตอนลงเนี่ย เดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็นอนเก็บบ้านเลย น่าหลับมากอะ <laughs> เอาได้ด้วยนะครับเห็นนะ เออ เอา ได้อีกแล้ว นี่ ไม่มีเอิร์ธวอลมาค่ะ ดีนะโดนไฟแล้วไม่ตายอ่ะ น่าตัดไม้ไว้นะ อย่าเพิ่งหลับ ไปหลับที่บ้าน โอ้โหไม่ทัน นิดเดียวแต่โอเคอะ น่ น่าจะเต็มนะครับ Energy ไม่เต็มด้วย โอ้ ได้กระรอกอีกแล้วนี่ กระต่ายด้วยนะครับ ไม่ใช่กระรอก โอเค เฮ้ย นี่ไง เราเอาอีกก้อนหินแล้วแหละ ก็รำคาญเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่รำคาญ มันแยกไม่ได้อะ ได้หนึ่งตัวแล้ว ลองไป ไอ้นี่ดูก่อน สี่นะ โอเค Hold down action ตามมาแล้วนี่ อ๋อ เออ เฮ้ย ปลาได้แล้ว ปลาได้แล้ว นี่ นี่กดดึงนะ กดคลิกอยู่นะครับ ไม้ติดอะไรหรือเปล่า ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ได้แล้วนะครับ ปลาเท้า อ่า ได้แล้วนี่ปลาเท้าเป็นเนื้อนะ เอาไปย่าง เอาไปย่าง ไฟติดอยู่หรือเปล่าจ๊ะ กินเลย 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 บลอบ โอ้ เพิ่มนิดเดียวนะครับ โอเค เรียบร้อย เซฟเกม ก็ได้ดูแล้วเนอะ เดี๋ยว <laughs> ว่างๆจะลองเล่นอีกทีนะครับ ก็หวังว่าชอบนะ แต่เห็นคนดูเยอะ ส่วนในเกมก่อนหน้านี้อยากดูกันไหมอ่ะ อยากดูคอมเมนต์ด้วยนะ น่าจะมีคนอยากดูอ่ะ น้องคนไหนอยากดูก็บอกไว้ ตอนนี้เห็น อันนี้มันคนดูเยอะกว่าก็เลยมันทำให้ดูนะครับ ผมว่ามานะครับ ขออภัยกับเสียงหมา เสียงโทรศัพท์ เสียงเบา เสียงทุกอย่างไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย ไปละ สวัสดีครับ